การจัดตั้งธุรกิจ บทบาทหน้าที่ของการจัดตั้งธุรกิจ หนึ่ง หน่วยธุรกิจทำหน้าที่ในการแปรสภาพทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เป็นผลผลิตในรูปของสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ก่อให้เกิดการขยายงานของภาคธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนของธุรกิจขนาดใหญ่ และการขยายการลงทุนไปยังธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมมากขึ้น สอง การจัดตั้งธุรกิจขึ้นมาทำให้เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้น ช่วยกระจายรายได้ไปยังชุมชนและท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศ สาม หน่วยธุรกิจเป็นตัวกลางช่วยกระจายความเจริญโดยการอำนวยความสะดวกในการกระจายสินค้าและบริการไปยังท้องถิ่นต่างๆ สี่ หน่วยธุรกิจเป็นแหล่งรายได้ทางภาษีให้กับรัฐจากการประกอบการของธุรกิจต่างๆ ซึ่งรัฐนำรายได้จากการจัดเก็บภาษีอากรจากผู้ประกอบการเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาสังคมและประเทศ หน่วยธุรกิจเป็นหน่วยเศรษฐกิจที่ช่วยสร้างและเพิ่มรายได้ให้กับประเทศ โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ดำเนินงานธุรกิจการส่งออก มีการส่งสินค้าไปขายยังตลาดต่างประเทศ ได้รับเงินตราต่างประเทศเข้ามา รูปแบบพื้นฐานในการจัดตั้งธุรกิจ กิจการเจ้าของคนเดียว คือธุรกิจที่บุคคลคนเดียวเป็นเจ้าของ และดำเนินงานเพื่อหวังผลกำไร การประกอบธุรกิจรูปแบบนี้จัดตั้งได้ง่าย ผู้เป็นเจ้าของธุรกิจจะรับภาระในความเสี่ยงทั้งหมด เช่นความรับผิดชอบในหนี้สิน และผลขาดทุนจากการดำเนินงาน แต่ในกรณีที่กิจการมีผลกำไร ผู้ประกอบการก็จะได้รับผลกำไรแต่เพียงผู้เดียว หนึ่ง การจัดตั้งกิจการ การจัดตั้งกิจการในรูปแบบนี้ขึ้นอยู่กับประเภทหรือชนิดของกิจการที่ประกอบอยู่ หากเป็นประเภทที่อยู่ในข่ายความควบคุมตามพระราชบัญญัติทะเบียนพาณิชย์ ผู้ประกอบการจะต้องไปยื่นขอจดทะเบียนภายใน สามสิบ วันนับแต่วันเริ่มประกอบกิจการ สอง ข้อได้เปรียบของกิจการเจ้าของคนเดียว สองจุดหนึ่ง จัดตั้งง่าย ผู้ประกอบการสามารถจัดตั้งธุรกิจได้โดยเสียค่าใช้จ่ายในการจัดตั้งน้อยและไม่สิ้นเปลืองมากนัก สองจุดสอง มีอิสระในการตัดสินใจและมีความคล่องตัวในการดำเนินงาน สองจุดสาม กำไรทั้งหมดเป็นของเจ้าของ เมื่อธุรกิจดำเนินงานมีผลกำไร เจ้าของจะได้รับผลกำไรแต่เพียงผู้เดียว สองจุดสี่ กฎหมายที่ใช้บังคับไม่เข้มงวดเหมือนการประกอบการแบบอื่นๆ สองจุดห้า ภาษีที่เสีย คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สองจุดหก รักษาความลับของกิจการได้ สาม ข้อเสียเปรียบของกิจการเจ้าของคนเดียว สามจุดหนึ่ง เจ้าของขาดความสามารถและประสบการณ์ในการบริหารงาน โดยมักจะมีความรู้ความชำนาญเฉพาะด้าน ทำให้การดำเนินงานของกิจการโดยส่วนรวมไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร สามจุดสอง โอกาสความก้าวหน้าของคนงานมีจำกัด เนื่องจากเจ้าของพยายามควบคุมการดำเนินงานทุกอย่างด้วยตนเอง พนักงานไม่มีโอกาสพัฒนาเลื่อนสถานะของตนเอง สามจุดสาม หาเงินทุนเพิ่มได้ยาก เนื่องจากเจ้าของคนเดียวเป็นผู้ลงทุนทำให้เกิดข้อจำกัดในการหาเงินลงทุนมาเพิ่มเมื่อต้องการขยายกิจการ สามจุดสี่ อายุการดำเนินงานของกิจการมีข้อจำกัด อายุของกิจการขึ้นอยู่กับเจ้าของ ถ้าเจ้าของเสียชีวิตหรือมีเหตุการณ์ทำให้ไม่สามารถประกอบกิจการได้ กิจการนั้นต้องเลิกล้มไป สามจุดห้า มีความรับผิดชอบในหนี้สินไม่จำกัดจำนวน หากสินทรัพย์ของกิจการไม่พอชำระหนี้ ต้องเอาทรัพย์สินส่วนตัวมาชำระหนี้สินจนครบ ห้างหุ้นส่วน ห้างหุ้นส่วนคือการประกอบการที่มีบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ซึ่งเรียกว่าผู้เป็นหุ้นส่วน ได้ตกลงนำเงิน สินทรัพย์ หรือแรงงาน มารวมทุนเข้าหุ้น เพื่อดำเนินกิจการร่วมกันเพื่อวัตถุประสงค์นำผลกำไรที่หาได้มาแบ่งกัน หนึ่ง ประเภทของห้างหุ้นส่วน ห้างหุ้นส่วนแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง ห้างหุ้นส่วนสามัญ ห้างหุ้นส่วนสามัญแยกเป็นสองชนิด คือห้างหุ้นส่วนสามัญที่มิได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล และห้างหุ้นส่วนสามัญที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล หนึ่งจุดสอง ห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดมีหุ้นส่วนสองจำพวก คือ หนึ่ง ผู้เป็นหุ้นส่วนคนเดียวหรือหลายคน ซึ่งมีจำกัดความรับผิดเพียงไม่เกินจำนวนที่ตนรับ จะลงหุ้นในห้างหุ้นส่วนนั้นจำพวกหนึ่ง สอง ผู้เป็นหุ้นส่วนคนเดียวหรือหลายคน ซึ่งต้องรับผิดชอบร่วมกันในบรรดาหนี้ของห้างหุ้นส่วนไม่มีจำกัดจำนวนอีกจำพวกหนึ่ง สอง การจัดตั้งห้างหุ้นส่วน รายการจดทะเบียนตั้งห้างหุ้นส่วนนั้น บังคับให้ต้องจดทะเบียนไว้ดังต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง ชื่อห้างหุ้นส่วน สองจุดสอง วัตถุประสงค์ในการประกอบกิจการ สองจุดสาม ที่ตั้งสำนักงานใหญ่และสำนักงานสาขาทั้งปวง สองจุดสี่ ชื่อ ยี่ห้อ สำนัก และอาชีวะของผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคน รวมทั้งจำนวนเงินซึ่งแต่ละคนลงทุนเข้าหุ้น สองจุดห้า ชื่อหุ้นส่วนผู้จัดการ สองจุดหก ข้อจำกัดอำนาจหุ้นส่วนผู้จัดการ สองจุดเจ็ด รายการอย่างอื่นที่สมควรจะให้ประชาชนทราบ สองจุดแปด ดวงตราของห้างหุ้นส่วน สาม ข้อได้เปรียบของห้างหุ้นส่วน สามจุดหนึ่ง การจัดตั้งกระทำได้ง่าย สามจุดสอง เป็นที่รวบรวมของผู้ที่มีความรู้ความชำนาญและประสบการณ์ในหลายๆด้านมาร่วมกันทำงาน สามจุดสาม การจัดหาเงินทุนได้มากกว่าการประกอบการโดยเจ้าของคนเดียว สามจุดสี่ การกู้ยืมทำได้ง่ายและเป็นที่เชื่อถือของเจ้าหนี้มากกว่า สามจุดห้า ข้อจำกัดทางด้านกฎหมายมีไม่มาก สี่ ข้อเสียเปรียบของห้างหุ้นส่วน สี่จุดหนึ่ง รับผิดในหนี้สินโดยไม่จำกัด นอกจากหุ้นส่วนทุกคนต้องรับผิดในหนี้สินที่แต่ละคนก่อโดยไม่จำกัดแล้ว หุ้นส่วนแต่ละคนยังต้องรับผิดในหนี้ที่คนส่วนอื่นๆ ก่อขึ้นโดยไม่จำกัดจำนวนด้วย สี่จุดสอง อายุของห้างหุ้นส่วนมีจำกัด ถ้าหุ้นส่วนเกิดการแตกแยก หรือหุ้นส่วนเสียชีวิต โดยเฉพาะหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิด สี่จุดสาม แม้ว่าจะมีการแบ่งแยกอำนาจหน้าที่ของผู้เป็นหุ้นส่วนเป็นลายลักษณ์อักษรไว้แล้วก็ตาม ความขัดแย้งระหว่างผู้เป็นหุ้นส่วนมักเกิดขึ้นได้ง่าย สี่จุดสี่ การถอนทุนออกจากการเป็นหุ้นส่วนทำได้ยาก ต้องให้หุ้นส่วนคนอื่นๆยินยอมและเห็นชอบ บริษัทจำกัด คือการประกอบการที่จัดตั้งขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์หากำไรเพื่อมาแบ่งกัน โดยแบ่งออกเป็นหุ้นมีมูลค่าหุ้นละเท่าๆกัน ผู้ถือหุ้นแต่ละคนมีความรับผิดเพียงจำนวนเงินที่ยังส่งใช้ไม่ครบมูลค่าหุ้นที่ตนถือ หนึ่ง ประเภทของบริษัทจำกัด หนึ่งจุดหนึ่ง บริษัทเอกชนจำกัด หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าบริษัทจำกัด หุ้นที่บริษัทจำกัดนำออกจำหน่ายคือหุ้นทุน โดยเป็นหุ้นที่บริษัทจำกัดออกให้ผู้ถือหุ้นเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของบริษัทจำกัด ประเภทของหุ้นแบ่งเป็นสองประเภท คือหุ้นบุริมสิทธิและหุ้นสามัญ การจัดตั้งบริษัทจำกัดโดยทั่วไปต้องมีผู้ริเริ่มการจัดตั้งอย่างน้อยสามคน มีผู้ถือหุ้นตั้งแต่สามคนแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยคน หนึ่งจุดสอง บริษัทมหาชนจำกัด คือบริษัทประเภทซึ่งจัดตั้งขึ้นด้วยวัตถุประสงค์ที่จะเสนอขายหุ้นต่อประชาชน โดยผู้ถือหุ้นมีความรับผิดไม่เกินจำนวนค่าหุ้นที่ต้องชำระ และบริษัทดังกล่าวได้ระบุความประสงค์เช่นนั้นไว้ในหนังสือบริคณห์สนธิ การนำหุ้นออกขาย บริษัทมหาชนจำกัดสามารถออกหุ้นได้ทั้งหุ้นทุนและหุ้นกู้ ซึ่งแตกต่างจากบริษัทเอกชนที่สามารถออกได้เฉพาะหุ้นทุน การจัดตั้งบริษัทมหาชนจำกัดต้องมีบุคคลธรรมดาตั้งแต่ สิบห้า คนขึ้นไป ดำเนินการจดทะเบียนหนังสือบริคณห์สนธิ และดำเนินการจัดทำหนังสือชี้ชวนประชาชนให้ซื้อหุ้น และเมื่อผู้เริ่มจัดตั้งได้จองหุ้นทั้งหมดครบถ้วนตามที่กำหนดไว้ในหนังสือบริคณห์สนธิแล้ว ก็จะเรียกประชุมจัดตั้งบริษัท ข้อได้เปรียบของบริษัทจำกัด หนึ่ง ผู้ถือหุ้นรับผิดในหนี้สินจำกัด เฉพาะส่วนของหุ้นที่ตนค้างจ่ายอยู่แล้วนั้น หนี้สินใดๆของบริษัทจำกัด ผู้ถือหุ้นไม่ต้องรับผิดด้วย สอง มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง อายุของบริษัทจำกัดไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุของผู้ถือหุ้น สาม สามารถโอนหุ้นได้ง่าย ผู้ถือหุ้นของบริษัทสามารถโอนหรือขายหุ้นให้แก่ใครก็ได้ สี่ การขยายกิจการทำได้ง่าย บริษัทจำกัดอาจเพิ่มทุนเพื่อนำมาขยายกิจการด้วยการออกหุ้นใหม่ ห้า การบริหารงานของบริษัทจำกัด กระทำโดยคณะกรรมการซึ่งเลือกโดยที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้น ซึ่งเป็นผู้บริหารที่มีความสามารถ การบริหารงานจะมีประสิทธิภาพ ข้อเสียของบริษัทจำกัด หนึ่ง ขั้นตอนในการจัดตั้งยุ่งยาก มีกฎหมายและข้อบังคับของรัฐควบคุมเป็นจำนวนมาก สอง มีการเสียภาษีซ้ำซ้อน เมื่อมีรายได้ต้องเสียภาษีเงินได้ของกิจการ เมื่อจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นยังต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอีกครั้ง สาม ไม่อาจรักษาความลับของบริษัทได้ สี่ ความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีของฝ่ายบริหารมีน้อยกว่ารูปแบบอื่นๆ ปัจจัยพิจารณาในการเลือกรูปแบบการจัดตั้งธุรกิจ กิจการธุรกิจเอกชนในปัจจุบัน ไม่ว่าจะดำเนินการด้านการผลิตหรือการจำหน่าย ส่วนใหญ่นิยมจัดตั้งในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งจากการประกอบการพื้นฐานสามรูปแบบ คือ หนึ่ง การประกอบการเจ้าของคนเดียว สอง การประกอบการห้างหุ้นส่วน สาม การประกอบการบริษัทจำกัด ในการเลือกรูปแบบการจัดตั้งธุรกิจ มีปัจจัยพิจารณาในการเลือกหลายประการได้แก่ หนึ่ง ความยากง่ายของการจัดตั้ง รูปแบบการประกอบการเจ้าของคนเดียวเป็นรูปแบบที่สามารถจัดตั้งได้ง่ายกว่ารูปแบบอื่นๆ เพราะกฎหมายไม่ได้เข้มงวด สอง ขอบเขตของความรับผิดในหนี้ว่ามีขอบเขตเพียงใด รูปแบบการประกอบการเจ้าของคนเดียวและห้างหุ้นส่วนจะมีขอบเขตการใช้หนี้ของธุรกิจโดยไม่จำกัดบางครั้งความรับผิดต่อหนี้โดยไม่จำกัดก็จะทำให้ผู้ประกอบการทำงานอย่างหนักและเกิดผลดีต่อตัวเองเหมือนกัน เพราะทำให้การทำงานเป็นไปอย่างรอบคอบและระมัดระวังมากขึ้น สาม ความคล่องตัวของการปฏิบัติการ รูปแบบของการประกอบการที่ให้ความคล่องตัวอย่างมาก คือรูปแบบการประกอบการเจ้าของคนเดียว ซึ่งจะให้ความคล่องตัวในแง่การเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆมาสู่องค์กรได้ดีกว่า สี่ ความยากง่ายของการจัดหาเงินทุน รูปแบบการประกอบการเจ้าของคนเดียวจะสามารถจัดหาเงินทุนมาได้เอง แต่ถ้าธุรกิจมีความต้องการเงินทุนจำนวนมาก รูปแบบบริษัทจะเอื้อให้สามารถจัดหาเงินทุนได้ง่ายกว่า ห้า สิทธิในการควบคุมการดำเนินงานของธุรกิจ รูปแบบการประกอบการเจ้าของคนเดียวจะให้สิทธิในการควบคุมการดำเนินงานมากกว่ารูปแบบอื่นๆ หก การรักษาความลับ รูปแบบการประกอบการเจ้าของคนเดียวสามารถปกปิดความลับได้ดีกว่า เจ็ด ความมีอิสระจากการควบคุมโดยรัฐ ในรูปแบบการประกอบการเจ้าของคนเดียวมีอิสระจากการควบคุมโดยรัฐมากที่สุด แปด ปัจจัยด้านกฎหมาย การดำเนินธุรกิจบางอย่างมีข้อจำกัดด้านกฎหมาย ซึ่งทำให้ไม่สามารถเลือกรูปแบบธุรกิจได้ เก้า ความมั่นคงและความต่อเนื่องของการดำเนินงาน การประกอบการเจ้าของคนเดียวมีความมั่นคงและความต่อเนื่องของการดำเนินงานน้อยที่สุด เนื่องจากมีขอบเขตจำกัดขึ้นอยู่กับอายุของผู้ประกอบการ สิบ ปัจจัยด้านภาษี รูปแบบของบริษัทจำกัดต้องเสียภาษีในรูปแบบนิติบุคคล ขณะที่กิจการเจ้าของคนเดียวเสียภาษีแบบเงินได้บุคคลธรรมดา